เนี่ยมันเป็นการศึกษาใน 2 มิติเข้าใจไหมครับเราต้องเอาไอ้10กำลังลบ3เนี่ยไปยกกำลัง2นะฮะเอา10กำลังลบอะไรนะลบ3ก็คือคำว่ามิลลิไปยกกำลัง2ครับเพราะมันอยู่ในรูปของตารางมิล นะครับ10กำลังลบ3ยกกำลัง2ก็จะเป็น10กำลังลบ6ก็คูณเข้าไปนะครับเพื่อเปลี่ยนจากตารางมิลเป็นตารางเมตรความยาว1เซนนะครับนะเซนติมีค่าเท่ากับ10กำลังลบ2เซนติไม่ใช้ครับเราใช้เมตรเฉยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็คูณ10กำลังลบ2เข้าไปนะครับการเปลี่ยนหน่วยครูวิทย์เขียนด้วยตัวสีน้ำเงินนะครับเด็กๆมองออกนะต่อไปครับที่เหลือเด็กๆคิดเลขได้เลยนะจ๊ะคิดเลขได้เลยนะ10กำลังลบ4โทษที10กำลัง4นะครับกับ10กำลังลบ6นะครับถ้าเอามาหักล้างกันแล้วนะครับ4บวกลบ6จะเหลือลบอะไรลบ2ถูกไหมครับจะเหลือลบ2ทันนะต่อไปครับหารกันเอาเลขหารกันฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันถูกไหมครับหลักคณิตศาสตร์เลขยกกำลังง่ายๆลบ2นะครับนะข้างบนคือลบ2ไปลบกับข้างล่างก็คือลบ2ลบ2ลบลบ2นะจ๊ะลบลบติดกันเป็นบวกครับก็คือลบ2บวก2นะฮะลบ2บวก2ก็ได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่ได้0นะครับได้0นะเพราะฉะนั้น10กำลัง0ก็คือ1เข้าใจไหมครับนะ1ไปคูณ2อีกตัวหนึ่งครับนะเราเลยได้คำตอบออกมาคือ2จ้าคิดเลขตรงนี้แล้วนะครับได้ออกมาคือ2ครับแต่นี้เราได้2อ่ะจะตอบ2เลยไหมบางคนบอกว่าตอบ2เลยแต่มันไม่มีช้อยนะฮะทำยังไงดีเด็กๆครับเน้นนิดนึงนะโจทย์เนี่ยเขาถามสภาพนำไฟฟ้าครับแต่ตัวที่เราคิดได้เนี่ยมันเป็นสภาพอะไรสภาพต้านทานครับโอเคป่ะตัวที่เราคิดได้คือสภาพต้านทานสภาพต้านทานเนี่ยนะครับนะจะมีหน่วยเป็นโอห์มคูณเมตรนะครับสภาพต้านทานจะมีหน่วยเป็นโอห์มคูณเมตรนะครับแต่เขาไม่ได้ถามความต้านไม่ได้ถามสภาพต้านเขาถามสภาพนำจำไว้ครับสภาพต้านกับสภาพนำเป็นส่วนกลับของกันและกันโอเคไหมสภาพต้านกับสภาพนำเป็นส่วนกลับของกันและกันโอเคไหมนะเพราะฉะนั้นสภาพต้านได้2นะฮะสภาพต้านได้2เด็กๆครับเขียนสั้นๆนะสภาพต้านนะครับนะเป็นส่วนกลับของอะไรครับเป็นส่วนกลับของสภาพอะไรสภาพนำโอเคไหมสภาพต้านเป็นส่วนกลับของสภาพนำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโจทย์ถามว่านะครับจงหาสภาพนำจงหาสภาพนำหนูก็ย้ายขึ้นไปแล้วก็ย้ายสภาพต้านลงมานะครับ โอเคนะ เดี๋ยวครูวิทย์ขอเลื่อนที่นะครับจะได้เขียนให้พวกเราดูชัดเจนนิดนึงนะครับเด็กๆถ้าไม่มีพื้นที่นะครับจดด้านข้างเนาะ สภาพต้านส่วนสภาพนำนะครับก็กลับสภาพกลับสมการขึ้นมาจ้าเป็นสภาพนำนะครับเท่ากับ1ส่วนอะไร1ส่วน2ครับซึ่ง1ส่วน2ก็คือ0จุดอะไรครับลูก 0.5 เพราะฉะนั้นไม่ตอบตัวเลือกที่ 1 ก็ตอบตัวเลือกที่ 2 ครับ เด็กๆตอบ 1 แล้วตอบ 2 เร็วนะครับพิมพ์มาบอกหน่อยเร็วใครตอบ 1 พิมพ์เลขโทษทีไม่ตอบ 1 ก็ตอบ 3 ครับใครตอบ 1 พิมพ์เลข 1 เร็วใครตอบ 3 พิมพ์เลข 3อ่ะพิมพ์บอกครูวิทย์หน่อยครับว่าพวกเราตอบอะไรกัน ตอบอะไรกันครับ สามารถตอบได้เลยเร็วตอบอะไรดีจ๊ะ ช่วยส่งซิกมาหน่อยเร็วนะครับก็โอเคนะครับเข้ามาดูไลฟ์กันหลายคนเลยนะครับนะยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะฮะ โอเคนะมีบางคนบอกตอบ3ไม่ได้อ๋อตอบตัวเลือกที่3โอเคนะครับนะ คุณนาราวิทย์นะครับคุณวิทย์ไม่แน่ใจว่า น้องชื่ออะไรนะครับขอเรียกชื่อตาม Facebook แล้วกันนะได้ 0.5 ครับแต่มันมี 0.5 คือตัวเลือกที่ 1 กับตัวเลือกที่ 3 ถูกไหมนะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเด็กๆดูนะสภาพต้านเป็นส่วนกลับของสภาพนำโอเคไหม ตัวปริมาณเนี่ยมันเป็นส่วนกลับของกันและกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดหน่วยเนี่ยนะครับหน่วยของมันก็ต้องทำไมกันด้วยหน่วยของมันก็ต้องกลับกันด้วยนะครับหน่วยก็ต้องกลับกันด้วยเพราะฉะนั้นนะครับหน่วยที่ได้เนี่ยนะครับจะเป็น1ส่วนอะไรครับลูกโอห์มเมตรครับหน่วยที่ได้จะเป็น1ส่วนโอห์มเมตรทันไหมหรือถ้าหนูกลับขึ้นไปมันก็จะตอบว่าสภาพนำนะครับจะมีค่าเท่ากับอะไรครับลูก 0.5 นะครับนะโอห์มเมตรยกกำลังลบ1ครับเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่3ครับใครตอบตัวเลือกที่3เก่งมากครับผมโอเคนะตอบตัวเลือกที่1ตัวเลขมันถูกแต่หน่วยมันผิดจ้าหนูต้องตอบตัวเลือกที่3นะครับนะตัวเลือกที่3คือตัวเลือกที่ถูกต้องครับโอเคนะ ใช้ได้เลยจ้ะคืออย่างนี้ถ้านะครับเราเรียนเฉพาะอันที่มันเป็นหลักละกันอันที่มันเสริมเนี่ยเราแค่ให้เข้าใจหลักการนะครับหลักๆก็คือความต้านนะความต้านนะครับก็จะเป็นส่วนกลับกับความนำความต้านจะเป็นส่วนกลับกับความนำหนูสามารถเขียนได้เลยว่าความต้านเท่ากับ1ส่วนความนำนะฮะแต่ถ้าเขาไม่ได้ถามความต้านเขาถามสภาพต้านสภาพต้านคือตัวโลครับสภาพต้านก็เป็นส่วนกลับกับสภาพนำโอเคไหมความต้านเป็นส่วนกลับกับอะไรนะความนำถ้าสภาพต้านก็เป็นส่วนกลับกับสภาพนำนะครับนะโอเคไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะจำสูตรหลักๆไว้แล้วดูว่าถ้าเกิดเขาถามคำว่านำมันก็คือตรงข้ามกับต้านก็จับหารกันความต้านตรงข้ามกับความนำนะครับสภาพต้านตรงข้ามกับสภาพนำนะจ๊ะข้อนี้ตอบตัวเลือกที่3ครับโอเคนะ ต่อไปนะครับต่อไปโอ้โหมีคนตอบถูกหลายคนเลยนะครับยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับต่อไปมาดูข้อ2นะฮะมาดูข้อ2ข้อ2เนี่ยจะซับซ้อนหน่อยนะครับสำหรับเด็กประถมนะ แต่เรามีวิธีการลดความซับซ้อนนะครับโจทย์บรรยายอะไรมาเขียนสรุปก่อนโจทย์บรรยายอะไรมาเขียนสรุปก่อนนะจ๊ะเขาบอกว่าลวด2เส้นนะครับทำจากโลหะชนิดเดียวกันแปลความอันแรกก่อนนะครับคำว่าลวด2เส้นทำจากโลหะชนิดเดียวกันแสดงว่ามันมีอะไรเท่ากัน มันมีสภาพต้านทานเท่ากันโอเคไหมแสดงว่ามันมีสภาพต้านทานเท่ากันหรือพูดง่ายๆครับมันมีตัวโรเป็นไงกันลูกตัวโรเท่ากันครับ มีตัวโรเท่ากันนะฮะเส้นที่2ครับมีพื้นที่หน้าตัด6เท่าของเส้นแรกเส้นที่2เป็น6เท่าของเส้นแรกเพราะฉะนั้นถ้าครูบอกว่านะครับเส้นแรกนะครับครูบอกว่าเส้นแรกมีพื้นที่หน้าตัดนะฮะคือ A ครับ นะเส้นแรกก็แทนด้วย1เส้นแรกมีพื้นที่หน้าตัดคือ A เส้นที่2มีพื้นที่หน้าตัดเป็น6เท่าของเส้นแรกเส้นที่2ก็คือ A2 อ่ะนะครับนะก็คือพื้นที่ของเส้นที่2เป็น6เท่าของเส้นแรกก็ต้อง6อะไรจ๊ะ 6A ครับก็ต้อง 6A ถูกไหมโจทย์บรรยายมาเขียนสรุปไว้เลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับนะและมีความยาวเป็น3เท่าของเส้นแรกต่อไปความยาวครับนะถ้าครูบอกว่าความยาวของเส้นแรกคือ L นะเส้นที่2ยาวเป็น3เท่าของเส้นแรกแสดงว่าเส้นที่2ต้องกี่ L จ๊ะเส้นที่2ต้อง 3L ครับเส้นที่2ต้อง 3L นะจ๊ะสุดท้ายโจทย์ถามว่าความต้านทานเส้นแรกเป็น10เส้น2คือเท่าไหร่ ถ้า R ของเส้นแรกคือ10โอห์มนะครับนะ R ของเส้นที่2คือเท่าไหร่นะครับให้หาคำตอบออกมาลักษณะโจทย์แบบนี้นะครับมันมี2ขั้นตอนเข้าใจไหมมี2เหตุการณ์นะครับนะมีลวดเส้นที่1แล้วก็มีลวดเส้นที่2โดยให้ข้อมูลมาในลักษณะที่เป็นจำนวนเท่านะครับคิดง่ายๆนะโจทย์ฟิสิกส์จะมีแบบนี้เยอะแยะเลยแล้วก็เป็นพื้นฐานด้วยถ้าเจอเป็นจำนวนเท่าเมื่อไหร่นะครับเอาวิธีตรงก่อนนะเจอจำนวนเท่าเมื่อไหร่ให้เด็กๆหารกันครับให้เด็กๆจับหารกันทบทวนนิดนึงนะความต้านก็คือสูตรของเขาก็คือ R เท่ากับ rho L ส่วน A R เท่ากับ rho L ส่วน A ทฤษฎีพูดไปละมันขึ้นอยู่กับชนิดความยาวพื้นที่จริงๆอุณหภูมิด้วยแต่ยังไม่นำมาคำนวณนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณวิทย์บอกว่า R1 ก็ต้องเป็นอะไรครับลูก rho 1 L 1 A 1ถูกไหม R1 ก็ต้อง rho 1 L 1 A 1นะครับตัวนี้ขอเลื่อนสูงไปนิดนึงนะครับหารด้วย R2 ครับหารด้วย R2 โอเคนะหารด้วย R2 ครับก็เอาของตัวที่2มาแทนของตัวที่2ก็ต้องเป็น rho อะไรจ้าเด็กๆ rho 2 L 2 A 2โอเคไหมเอาสูตรที่เราเคยเข้าใจอ่ะมาเขียนอยู่ในรูปของการหารกันโอเคนะหารกันโอเคนะครับมีน้องอันดาตอบมาแล้ว5โอห์มเดี๋ยวคุยดูนิดนึงนะโอ้โหเก่งมากเลยครับน้องอันดาตอบ5โอห์มสุดยอดครับโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะครับน้องอันดานะครับน้องอันดาระดับชั้นไหนนะครับคุณหลิมระดับชั้นป.4 หรือป.5 น้องอยู่ป.5 นะครับทำข้อนี้ได้นี่สุดยอดจริงๆนะครับนะอันนี้แบบโอ้นับถือเลยนะครับสุดยอดมากใครทำได้พยายามตอบเข้ามาเลยนะครับนะเก่งมากๆเก่งมากๆ ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้นะครับเด็กๆนะเราจับสูตรที่เรารู้เนี่ยมาหารกันโอเคป่ะเขาบอกว่าชนิดเดียวกันโรเท่ากันเพราะฉะนั้นครูวิทย์ตัดตัวโรทิ้งเลยครับครูวิทย์ตัดตัวโรทิ้งเลยง่ายไหมต่อไปครับ R1 เราเห็นไว้ละเราเขียนไว้ละคือการเขียนเนี่ยนะครับ 3-4 บรรทัดไม่ได้เสียเวลาเลยมันเป็นการสรุปข้อมูลที่โจทย์ให้มาถ้าเด็กๆไม่สรุปเดี๋ยวสับสนมันจะแทนค่าแล้วผิดนะครับR1 คือ10 โอห์มครับ R2 คือไม่รู้นะครับโรตัดกันไปแล้ว L1 นะฮะ L1 มีค่าเท่ากับ L นะ L1 ครูวิทย์แทนว่ามันเท่ากับ L ถูกไหมครับส่วน A1 ครูวิทย์แทนค่ามันเท่ากับ A L1 นะครับก็เท่ากับ L A1 ก็เท่ากับ A ก็เขียนแทนลงไปส่วนตัวที่มันอยู่ด้านล่างตัวที่ครูวิทย์ไฮไลท์สีฟ้าเนี่ยนะลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเศษส่วนซ้อนเด็กๆก็กลับเศษเป็นส่วนเปลี่ยนหารเป็นคูณเพราะฉะนั้นครูวิทย์ก็จะพลิก A2 ไปอยู่ด้านบนนะฮะซึ่ง A2 เนี่ยมันเท่ากับ 6A ครับ A2 มันเท่ากับ 6A และกลับ L2 มาอยู่ด้านล่างฟังนะมันเป็นเศษส่วนซ้อนครับหารกันอยู่นะกลับเศษเป็นส่วนแล้วเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับนะเพราะฉะนั้น A2 จะไปอยู่ข้างบนและ L2 จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ A2 คือ 6A L2 คือกี่ L